สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ กรีดยางป่า600 มาเนี่ย กรีดยางป่า600 ได้ครึ่งโปพี่น้อง ต้นนี้ ต้นมันออก ย้อยแล้ว ย้อยเม็ดใหญ่เลยพี่น้อง ตุ้มตุ้มตุ้ม อากาศเย็นๆ เนี่ยตอนเช้า ถ้วยนี้ก็ครึ่งโปะ ครึ่งโปะแล้วถ้วยเนี่ย เริ่มไหลเร็วจักหน่อยแล้ว ไคกว่าบางยาหลาย เริ่มไหลเร็วแล้ว เอ้า ตั้งใดนี่ เริ่มจวดแล้ว จวดแล้ว ตูม มีก้อนบ่ได้หยอดเลย ส่วนนี้ นี่ น้ำกรดเก่าขึ้นมากัด มันออกมาเยอะ ออกอยู่แต่ยังไม่เยอะ ตัวนี้แห้ง <laughs> น้อยหนึ่ง ฮะ ตัวนี้ยางไม่เยอะ ยางน้อยนึง ไหลเร็วพอประมาณ หน่วยใหญ่ไหลเกือบเร็ว แต่ว่าเซาเร็วมาก กรีดยางป่า600ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากช่องนะครับ ไวพจน์ ชาแนล ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม